สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาเฮ็ดเมี่ยงมะเขือจ้า หรือป่นมะเขือกินค่ะ กินเอาเจาะเอาเจาะก็พอพอดีกินพอดีอิ่มพอดีหมดพอดีแซ่บหั้นนะบ่ต้องเฮ็ดหลาย <laughs> บ่ต้องบ่ได้เฮ็ดเผื่อไผนะทุกคน <laughs> มาเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเถอะ
น้อยมึงเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังก็อย่าบ่ได้เฮ็ดเผื่อไผเด้อกินผู้เดียวเด้อสิบอกให้เด้อ
มึงเคยเห็นน้อยโพดผู้เดียวก็ได้
ก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะเฮ็ดแต่ละเทื่อบ่มีหมาตัวใดมาออกเงินช่วยเด้ล่ะ กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวเด้อพี่น้องเนาะมาเรามาเฮ็ดกันเลย
จังแม่นขี้ถี่เนาะ
นี่เอาเป็นนัวใส่
จังแม่นมึงขี้ถี่เนาะ
กูไม่
เฮ็ดก็เฮ็ดน้อยเดียวหนึ่ง
ก็เฮ็ดแต่ละเทื่อก็บ่มีไผออกเงินช่วยเด้ก็เฮ็ดกินผู้เดียวซั่นล่ะบ่
อืม
นี่ หมุนๆอันนี้ก่อนโอ้สงสัยจะเผ็ดน่าดูนะนี่ อื้อหือ เป็นนัวแหลกแล้วเราก็เอา เอามะเขือที่เราต้มลงใส่เลยค่ะทุกคนทำแบบง่ายๆสูตรบ้านๆค่ะทุกคน ทำแบบนี้อร่อยทุกเมื่อค่ะ นี่น้ำแล้วก็ที่เอาใส่เลยไม่เอาใส่เลยค่ะเฮ็ดแล้วบัดเดียวเฮ็ดแล้วไวกินไวแซ่บไวนี่
น้อยเฮ็ดหยัง
ก็หมุน
เฮ็ด
อู้แล้วก็เปลี่ยนกันมาถามมาสอนแล้วก็จะเมี่ยงมะเขือกิน
เฮ็ดเนียนมะเขือกิน
เออ
เอาคือเฮ็ดหน่อยแท้
เฮ็ดผู้เดียวเนาะกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวพอดีกินพอดีเบิดพอดีแซ่บ
เฮ้ยคือบ่เฮ็ดเพื่ออ้าย สิเฮ็ดผู้เดียวจั่งใดเนี่ย
อ้าวก็แต่ละเทื่อก็บ่มีผู้ใดออกเงินช่วยเนาะ
เอา
ก็มีแต่กินแล้วก็หนีเมียนก็บ่เมียนช่วยอีกเด้ อืมเป็นตาแซ่บทุกคนหอม
อืมเป็นตาแซ่บอีหลี
นี่
<laughs>
เป็นตาแซ่บก็กินผู้เดียวดอกบ่ได้เฮ็ดเพื่อไผเด้อ
เอา
นี่แล้วเราก็หยอดน้ำปลาใส่อีกนึงนะคะเพราะเราต้มใส่ปลาแดกแล้วค่ะทุกคนนี่นี่ก็คือสูตรง่ายๆแบบบ้านๆของสาวน้อยนะคะ
โอ้เป็นตาซังแต่อีหลี บ่ได้เฮ็ดเพื่อไผพะนะ
ก็ไม่ได้เป็นตาซังนะก็ว่าผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว
จำนำจักคำก็ได้ดอก
บอก็คือบอ ปิดท้ายด้วยหอมค่ะหอมโรยใส่เลยค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะนี่โอ้ยหอมค่ะทุกคน แล้วก็คนค่ะเห็นไหมคะ
เป็น เฮ็ดเฮ็ดเอาเจาะคือเนาะ
อืมเป็นตาแซ่บโบล่า
อืม
นี่ เดี๋ยวน้องสาวน้อยมาซิมให้ดูก่อนนะคะ
อ้ายชิมให้ก็ได้เด้
อืมอร่อย มากินกันเลย
มากินกันเลยมากินกันเลย
อืม
น้อยเข่านี่เข่าอืม
เรียบร้อยทุกคนเป็นตาแซ่บบ่ฝีมือสาวน้อย
ให้เข่ามึง เข่า
<laughs> เนี่ย
กูเบิ่งซื่อๆกูมาไล่แมงวันให้
เข่า อ้ายเอาเข่ามาให้
กูมาไล่แมงวันให้ซื่อๆ
อ่ะ จก จก อืม
เสร็จแล้วพี่น้องเลยเห็นแล้วแล้วก็พากันหุ่มมาหุ่มมากินกินแล้วก็หนีปล่อยเฮาล้างผู้เดียวเงินก็บอกซอยเฮ็ดก็เฮ็ดผู้เดียวเกี่ยมก็เกี่ยมผู้เดียวทุกคนจังซี่จังซี่เขาเอิ้นเป็นตาซังบ่ทุกคนแล้วว่าว่าเฮาเป็นตาซังว่าเฮาขี้ถี่ได้หั่นน่ะ ต้อละงึดเด้อันคนแบบนี้น่ะ เฮ็ดก็แม่นเฮาเฮ็ดเมียนก็แม่นเฮาเมียนเงินก็เงินเฮาเฮาก็เสียอกเสียใจอยู่เลยทุกคนบางบางครั้งบางคราวน่ะ เฮ็ดมาบางเทื่อบ่บ่ได้กินนำเขาบัดนี้เขากินหมดปะแต่เทื่อนี้ก็สิบ่สนหยังล่ะเฮ็ดกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวเฮ็ดพอเอาเจาะเจาะนิดนึงพอดีอิ่มพอดีแซ่บก็พอละมาทุกคนมากินนำกันเลย <laughs> โอ๊ย โพดโพเนาะอืม เงินก็บ่ค่อยออกกินก็เมียดก็บ่เฮ็ดนำเกี่ยวก็บ่เกี่ยม กินแล้วก็ทิ่มเปล่าไว้เฮาล้าง จักผู้ใดสอนบุแหละ นิสัยอะน่ะ
นี่นั่นน่ะเอาไปหลาย
เจ้าก็เฒ่าสลาเด้อจังแม่นบ่ฮู้ความจักหน่อย
เอาเนี่ยไอ้คำ
เจ้าก็สอนนี่ดูอันใดควรอันใดบ่ควรน่ะ
ไอ้เอาอันน้อยๆนึง
อันใดควรออกก็ควรออกอันใดควรช่วยก็ควรช่วยนี่แม่เฮ็ดแล้วก็มากินของหมู่ไปเบิด แล้วก็ย่างหนีแล้วก็ปล่อยให้เมียนอยู่ผู้เดียวอีกแหละ ว่าเจ้าที่ฮู้จักสำนึกบ่ ฮู้จักบ่คะว่าสำนึกน่ะ
มึง
เอ้ยจะแม่นหน้าบ้านหน้ามึนแท้ว่ะ
เอาไปเบิ่งงัวก่อนเดี๋ยว เอาลงไปเบิ่งงัวก่อน
เบิ่งอะหยัง
ยามมันแค้นน้ำ
ไอ้ายมึงขายไปแล้วงัวเบิ่งดูคอกเป่าอ่ะสิเบิ่งไปเบิ่งให้หยัง
เออสั้นกูลงไปเกี่ยวข้าวก่อน
เกี่ยวหยังยามนี้บ่แม่นยามเกี่ยวข้าว
ไอ้ไปดำหน้าก่อน
ว่าจังซี่ก็บ่ฮู้จักอายเนี่ยวะ โพดโพเนาะคนเฮาน่ะ อิหยัง เบิ่งเอาพี่น้องจังซี่นะให้เฮาเหลืออดบ่ล่ะ จักเขาสิอดอยู่อดถึงมื้อใดอันสองคนจังซี่น่ะจังนั้นจะได้ปลุกตูบอยู่ข้างๆพุ่นแหละอยู่ผู้เดียวทุกคน ยังให้ <laughs> สำนึกว่าติ
บ่แม่น แค้นมะเขือ
<laughs> มื้อหน้าจะปลุกตุ๊บอยู่ผู้เดียวผู้นั้นเฮ็ดกินกินผู้เดียวเฮ็ดมาเหมาะแม่ๆของเฮา ตูบนี่เขาจะบ่มาเหยียบแล้วจะอยู่ผู้เดียวเฮา
เบิ่งเด้อมันหนัก
เออกูก็จะบ่อยู่ละตูบนี่นะกูจะไปตั้งตูบใหม่กูอยู่ผู้เดียวกูนะช่วยเห็นหน้าสองคนจะไปหาเฮาเด้อ กินหยังก็จะกินผู้เดียวสุดพี่น้อง กินแล้วเมียนพร้อมเด้อ